สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ มันก็จะมีสูตรอยู่ว่าความกว้างคูณความยาวนะคะ สูตรสำคัญเลยคือความกว้างคูณกับความยาว ความกว้างก็คือด้านนี้ค่ะ ความกว้าง ส่วนด้านความยาวก็คือด้านนี้ค่ะ ตามตัวอย่างนะคะ เราจะใช้ความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ 2 ตารางหน่วยนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 3 ตารางหน่วย ก็จะเป็น 2 คูณ 3 เป็น 6 ตารางหน่วยนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สังเกตว่าหน่วยมันจะเป็นตารางหน่วยนะคะ ดูตัวอย่างภาพแรกค่ะ ภาพแรกนะคะ อันนี้ค่ะ เราลองดูนะคะว่าความกว้างเท่าไหร่ ความกว้างลองนับสิคะนักเรียน 1 2 3 4 กว้างก็คือ 4 นะคะ ยาวคือเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 คูณกับ 3 จะได้เท่าไหร่คะ 12 ตารางหน่วยนะคะ เราลองมานับกันดู นะคะว่าจริงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แสดงว่าพื้นที่อันนี้มีทั้งหมด 12 ตารางหน่วย ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ มาดูรูปถัดไปค่ะ กว้างคูณยาว กว้างก็คือเท่าไหร่คะ 2 ยาวก็คือ 2 2 คูณกับ 2 จะได้เท่าไหร่คะ 2 คูณกับ 2 ก็เป็น 4 เราลองมานับกันค่ะว่าเป็น 4 ตารางหน่วยจริงไหม 1 2 3 4 แสดงว่า 4 ตารางหน่วยถูกต้องไหมคะ ถูกนะคะ เราลองมาดูกัน ภาพนี้ค่ะ ต่อไปเป็นสีน้ำตาลนะคะ กว้างเท่าไหร่คะ 3 ยาวเท่าไหร่คะ 4 ใช่ไหมคะ 4 3 12 4 3 12 4 คูณ 3 ได้ 12 จริงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 correct ค่ะ ถูกต้องนะคะ อันนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าการหาพื้นที่สี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นหน่วยเป็นตารางหน่วยไม่ยากนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ Example 1 นะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนักเรียนคิดว่ามันกว้างเท่าไหร่คะนักเรียน เท่าไหร่คะ กว้าง 3 ตารางหน่วย นักเรียนคิดว่ามันยาวเท่าไหร่คะ 3 ตารางหน่วย ดังนั้นเอาอะไรมาคูณกับอะไรคะ 3 คูณกับ 3 ก็คือกว้างคูณกับยาว ก็จะเป็น 3 คูณ 3 เป็น 9 ตารางหน่วย นักเรียนลองนับช่องตรวจสอบนะคะว่าจริงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อ่ะ ถูกต้องนะคะ ไปดูตัวอย่างถัดไปได้เลยค่ะ Example 2 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 กว้างคือด้านนี้ กว้างเท่าไหร่คะนักเรียน นับสิ 1 2 3 4 5 6 กว้าง 6 ยาวเท่าไหร่คะ 1 2 3 ยาว 3 กว้าง 6 ยาว 3 ดูนะคะ กว้าง 6 หน่วย ยาว 3 หน่วย 6 คูณกับ 3 จึงเป็น 18 หน่วยนะคะ 6 คูณกับ 3 จึงเป็น 18 หน่วยนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ example 3 ค่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยม กว้างเท่าไหร่คะ 3 ใช่ไหม ไม่ใช่ กว้างเท่าไหร่คะ 4 อันนี้ล่ะคะ ยาวเท่าไหร่คะ 5 นะคะ ดูนะ กว้าง 4 ยาว 5 เป็นเท่าไหร่คะ 5 4 20 นะคะ อันนี้ teacher เขียนโจทย์ผิดนะคะ 4 คูณ 5 เป็น 20 หน่วยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นแบบฝึกหัด teacher ว่ามันไม่ยากเลย นักเรียนคงทำกันได้เนาะ ลองมาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดค่ะ อย่างที่บอกว่าอย่าลืมเอาความกว้างคูณกับความยาวนะคะ นักเรียนก็คิดเลยตามตัวอย่างเลย ว่ากว้างคูณยาวเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็สามารถเขียนได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อ วันนี้ขอลาไปแค่นี้นะคะ มันไม่ยากเกินความสามารถเราเนาะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะคะ สามารถเปิดคลิปทบทวนได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ